วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8:30 น.ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการแข่งขันสหวิชาชีพ โครงการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นพื้นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น SBMLD โรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยมีประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา พนักงานครูเทศบาล และพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ณ โรงเรียนเทศบาลวัดป่ารีไร
ตอนนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านนายกเทศมนตรีท่านบรรจงโหสิตจิรนันท์ ซึ่งวันนี้ท่านมีราชการที่กรุงเทพมหานคร จริงๆท่านมีความตั้งใจและอยากจะมาเป็นประธาน แล้วก็มาชมการแข่งขันโครงการ SBMLD กับ Phonics เพราะเป็นโครงการที่ท่านให้ความสนใจ
My dog is Sid. Sid can dig. He will dig and dig and dig. Sid got a big. Look at him with the fig.
แล้วก็โอกาสนี้นะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะ จากท่านผู้ใหญ่ใจดี